วันเกิดใคร รู้สึกแค่เล่นธรรมดาก็ยากจะตายห่าอยู่แล้ว ทำไมต้องมา <laughs> การเล่นมองผ่านอุ๊ย ครับปวดฉี่แล้วครับ ครับ สักครู่ครับ คิดหาที่แอบก่อน <laughs> เดี๋ยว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  แอบข้างบนนั้นน่าจะไม่มา คุณไอปวดฉี่ไม่ใช่คุณไอกินนมหมดแล้ว คุณไอไปกินน้ำครับผม กินน้ำ มาก็ยัง ยังไม่มายังรอดอยู่เป็นไปได้ไงเอาอยู่ข้างล่าง ทำไมรู้สึกเหมือนกดไม่ค่อยโดน แมวอยู่ข้างไหนนะแมวอยู่
อุ้ย
เฮ้ย
ใครเปลี่ยน skill เขาวะ
เล่นตัวอะไร
นักสืบ
ใส่แมวไปข้างล่างแน่ทีรัก เฮ้ย แมวเก็บชีสไม่ได้สักก้อนเลยเหรอ อยู่ไหนวะไม่รู้ปาไปก่อน เอาลงไปข้างล่างแล้ว ว้าย โยนไม่โดน เฮ้ยมันตามติดไม่ไปไหนเลยวะเดี๋ยวโยนทิ้งกัน มาแล้ว การ์ดช่วยชีวิต ไม่โดนไปกระต่ายมาก่อน ไปไหนวะข้างบน ขึ้นไม่ได้ ขึ้นตรงนี้ได้ไหม อู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บป่ะอ้าวกระโดดไม่ติดอีก รู้สึกเสียเวลามากในการกระโดด เฮ้ยชึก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  กระต่ายกูนี่สุดยอดมาก กูว่าออกไปเองแล้วล่วงแน่เลย รอกระต่ายก่อน เอาปืนไปตัว อุ้ย ปิง โอ้แย่งกระต่ายกูถือชี้ดิ เจริญพร ไปข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวนะ อานาน่าเอาไว้ตอนหนี ใช้คอมโบกับสกิลล่องหน มามามา กระต่ายแม่งเมา เล่นยากลำบากเสียเหลือเกิน ปั๊บ วิว แค่ธรรมดาเล่น iPad กดไม่ค่อยจะโดนอยู่แล้วนี่ กูต้องมานั่งเล่นในลักษณะ <laughs> อัดวิดีโออีก อะไรของมึง เฮ้ย ใครโดนจับ เอาโดนเฉย โดนเป็ดแน่เลย <laughs> ถ้าเป็ดวิ่งมาก็รู้เรื่อง ไปไหน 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 มาแล้ว มาแล้ว อยู่ไหน ว้าว ไม่โดน มีอะไรปาไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มี พิว ปาไปก่อน มา กระไตกระไตกระไต วู้ วู้ ว้าว <laughs> ว้าย ระเบิดมา วู้ วู้ เล่นยาก <laughs> กด กดไม่ค่อยโดน ต้องชะเง้อข้ามโทรศัพท์ด้วย
เอาเก็บของเล่นค่ะ